สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาดำนา ดำนาเนาะภาษาเหนือก็เอิ้นปลูกข้าว ก็จะพามาดำนานะครับผมเมื่อวานถอน ถอนกล้าไปแล้ว ลกกล้าแล้ว มื้อนี้ก็สิพามาดำนาครับ นี่ที่เพิ่นดำเมื่อวาน ปล่อยน้ำออกแล้วครับ ปล่อยน้ำออก นี่เราก็จะดำทั้งหมดนี้นะครับ เดี๋ยวผู้คนหลายเติบอยู่ดิ ก็ซอยแห้งกันครับ นี่แล้วก็เจ้าเขามาโยนเป็นจุดเป็นจุด เอาเขาโยนเป็นจุดเป็นจุดครับ เขาที่ว่าลกมาบ้านนะ โยนเป็นจุดเป็นจุด โหคนเต็มเลยครับ คนเต็มเลย เรียกว่าอยู่ห้องส่งอยู่นะแต่เขาโคมาแท้กับกิ้วๆครับ คนเริ่มเยอะแล้วงั้นเราต้องเอาน้ำแข็งไปไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายทำให้ดูนะครับ วิธีการทำของเขา บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงพอดีครับ ฝนก็มีโอกาสตกอยู่ครับ ไป โอเคครับ เราก็ทำการแบกนะครับ เดี๋ยวที่เราจะเอาตัวนี้ใส่ตะกร้าเพื่อที่จะไปโยน ไปโยนนะครับ ใส่ตะกร้านี้นะครับ แล้วก็จะไปโยนตามทุ่งนานะครับ นี้คนก็กำลังนู่นครับกำลังพากันดำหน้าอยู่เต็มเลย ผมเป็นแผนกแหบหาบครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดำซอยเป็นหาบก่อนนะครับ เดี๋ยวขอคนใส่ตะกร้าครับ นี่แนวแบกไป อ่าเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะแบกลงทุ่งนานะครับ
เป้
ครับ
เมื่อถึงสักสิบโมงไปไปรับกับข้าวที่ก้อยเด้อ
ครับก็แบกได้แบกดนแล้วครับเงีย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 บโอ้แบกเข้าไปทางนี้ครับ แบกเขาไตข้างหน้าครับมันจะจีเงียบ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 ในแค่น้อยครับ ตกกันหน้าซะบ่แบกมาหลายรอบแล้วครับ เดี๋ยวตามกันหน้าไปครับ แล้วก็ก็จะไปโยน เขาก็จะไปโยน เดี๋ยวตอนตอนนี้มันสิตกกันหน้าแล้วครับ เขาก็จะไปโยนครับ โอ้ยเป็นลูกชาวนาอย่างนี้แล้วครับก็จะได้กินเขา คนรวยแบบนั้น เฒ่าแก่ครับ พวกคนเป็นเจ้าของโรงสีผมคนรวย ชาวนานี่ลำบากครับแต่ว่าทางอีสานเขานี่เอ้ยทางเหนือเขานี่เขา เขาเฮ็ด เขาเฮ็ดนาเขาบ่ขายข้าวครับ เขาเฮ็ดกินอย่างเดียวครับ บ่คืออีสานบ้านเรา เฮ็ดขาย เฮ็ดขายแหน่กินแหน่ บางซุมื้อนี้เริ่มเฮ็ดขายละ เฮ็ดขายแล้วซื้อข้าวกิน มีครับทางอีสาน เอานี้นะครับ โอ้ย ดีกว่าแม่ เมื่อวานแบกกาจนเราปวดหลัง นี่นั่นจริงครับ เดี๋ยวก็จะมีคนมาดับ นี่ไหนครับ นี่แบกมางานครับ ผมก็จะทำการโยน โยนไปจริงครับ โยนเป็นจุดเป็นจุดไปให้มันทางอีสานบ้านเราก็สิมัดใหญ่กว่านี้แต่ของเขามาตำนี้ครับ นี่มาตำนี้ แล้วก็ โยนไป เป็นนาเป็นนาไปครับ เขาก็สิ มาดำครับแป๊บเดียวนึงพุ่นนะใกล้จะแล้วให้นึงอะนะแป๊บเดียวนึงครับทำไว้ไว้ครับ เดี๋ยวผมแบกกล้าแล้วผมก็สิ ลองมาดำมึงครับ บริดำมา ประมาณสามสิบปีแล้วป่ะ นะครับ ก็สิ ลองดำมึงครับ ยังไงก็ ต้อง เฮ็ดให้เป็นละครับ ลูกชาวนาครับ นี่ครับโยนไปนี่ครับ โยน กาว เนี่ยครับ ก็โยนไป นะครับ นะครับโยนให้เบิดนะครับเราก็จะไปดำหน้าซอยเพิ่นนะครับตอนนี้ครับโอ้เป็นตะมวนครับคุณ โอ้โหคนบักแปยี่สิบกว่าคนครับซอยกันจุ่มเดียวใกล้สิแล้วแล้วไหมครับโอ้ไวครับ ใกล้สิแล้วงานหนึงแล้ว ต่อมาก็สิมางานนี้ครับ ก็สิไล่มางานนี้นะครับ ก่อนกินข้าวเที่ยงน่าสิแล้วไปเกือบครึ่งไปแล้วครับผม เพิ่นเฮ็ดไวครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้บ่แดดปานใดแต่ว่าฟ้าครึ้มๆโอเคอยู่ ให้มันตกมาจักหน่อยแหน่ก็ดีกันครับ ตกๆหยุดๆครับ อากาศดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเฮ็ดนาก่อนครับ อัน เดี๋ยวอันเพิ่นสิว่าอู้งาน มันสิบ่สมมาเป็นลูกเขยเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นสิไล่หนีกลับอีสานครับ <laughs> โอเคครับผม อ่า นี่ก็ผ่านมา สามชั่วโมงแล้วครับ ได้น่าจะประมาณสองไร่ สองไร่กว่านะครับ โอ้ถึงนู่นเลยนะครับ เสร็จไปกี่งานแล้วกี่ไร่หนึ่งสอง สามสี่ห้า ห้างานนะครับ ตอนนี้กำลัง เริ่มอีก แต่กี้ไปพักมาครับ เมื่อกี้ผมก็ บ่ได้ดำมาก ประมาณสี่สามสิบปีแล้วบ่แต่เด็กหน่อย นี่มองนี้ผมดำครับว่างั้นนะ <laughs> ผมไปดำมากแต่สามสิบปีแล้ว อันนี้มองนี้ผมดำ เดี๋ยวอัน เขาสิเกิดบ่ เดี๋ยวเวลามันเป็นใหญ่ขึ้นมามันห่วงสิมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง มองนี้ผมดำมองนี้ นี่ เบิ่งแถวนี้ ม่วนดีครับบ่ได้มาโดนแล้ว มือมือแตกเว้ย ม่วนม่วนดีกว่าวานนี่ครับหน้าดำ นี่ก็เริ่มนะครับ เริ่มดำแล้ว เดี๋ยวผมสิได้ไปเอากับข้าวมา ให้เพิ่น กินครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นดำก่อน เพิ่นพากันดำไวๆ ดำไวๆเลยครับ ม่วนกว่าหน้าบ้านอีกครับ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินครับผมชาวนา นี่คือวิธีการ เฮ็ดนาสมัยเก่าครับ อ่า บ้านเราเอิ้นตก ตกกล้าเนาะตกกล้า แล้วก็หลกกล้าหลกกล้ามาแล้วก็มา ดำครับ แต่สมัยใหม่เขาหว่านเอานะครับ ผลผลิตที่ได้สู้นาดำบ่ได้ครับ แต่ว่านาหว่านน่ะสิว่า แป๊บเดียวครับ ดำมาหันแป๊บเดียวเองครับมื้อนี้เริ่มมีแดดครับเมื่อวานบ่มีแดดเลย มื้อนี้มีแดดครับ
ไอ้ยางเหรอไอ้ยางแนวนี่เหรอ ไอ้ยางมาไว้ซื้อเลย
เดี๋ยว ถ่ายทำลง YouTube ครับทีนี้เพื่อคนเบิงทั่วประเทศเลย แมนครับ วิธีการทำนาชาวเหนือ
เหนือสัญญา
เหนื่อยไหมครับ
นี่มันคนที่ไหน
คนทางอีสานครับ
อีสาน
ครับผม ตอนนี้ทางอีสานเป็นเป็นหน้าวาน
อืม
ที่นี่แบบนี้ได้
ภาคอีสานนาเป็นกว้างเนาะ
ได้ผลผลิตเยอะกว่าทางอีสานนี่ครับ
สารเป็นประหยัดได้บัดเดียวเป็นบปลูกกันนะ
ไม่ปลูกแล้วครับ
อืม
หว่านอย่างเดียว
เนี่ยเปลืองงบประมาณ ประหยัดเยอะเนาะ
ครับ
ไปยอด ด้านของแอร์ก็ทำแต่แอร์ยอดเอา
อันนี้ของเรามัน
เออหยอด
ใช้เสี่ยงลากเอาน่ะ
เหมือนทางเกาหลีครับ หยอดเหมือนกัน
เออนั่นน่ะใช้เสี่ยงลาก
หยอดเป็นเม็ดเหรอครับ
เขาแจกเข้าสองคืน
อืม
อันนี้มันปลอดสารพิษบ้านเรา
แต่เขาต้องเอาที่เปอะเนี่ยฮะ
ครับ
ถุงนี่มันแง่มันนัก
ครับ
เขาเพราะว่าเขาไปใช้ยาจ้ะ
แต่ว่าน้ำทางอีสานเริ่มมันไม่ค่อยเยอะเหมือนที่นี่ครับ
เออเขาฟังแน่นไฟออกโลนะ
ปีนี้ถือว่าน้ำดีใช่ไหมครับ
ดีแค่นั้น
อืมแน่ดีกันแน่
แล้วก็ไปซื้อมาได้ดี
อืม
ก่อนก่อนเนี่ยมันโตลาบกันที่ว่าวัน ยอดเนี่ย
เออหยอดเอา
น้ำบ่มี ปลูกอย่างนี้มัน แน่นอน
ข้าวสวยมากเลยนั่งที่เนี่ยครับ
เออ ปลูกนี่แน่นอนเนี่ยมันนอกเนี่ย
อ่า ถ้าปลูกเอานี้เนาะ
เขาบอกจะค่อยเล่นยา เนี่ยก็ ปลูกกิน แม่กินเนาะ
ทางอีสานปลาจะเยอะครับ
อืม
ถ้าเราปลูกข้าวไปอย่างเงี้ยปลามันจะวิ่งชนขา
เออ
ถ้าน้ำไม่เยอะก็จับได้เลยครับ
อืม
แป๊บเดียวครับ
อืมก็
จะเสร็จแล้ว ปวดหลังไหมครับพี่
อืมปวดเอวก็ไปหลายวันแล้ว
ไปหลายวันแล้ว ของตัวเองเริ่มทำหรือยังครับ
ยังได้มาเติมเรียนค่ะ
อ่า
ยังอยู่เห็น ได้ที่ ที่แปะอยู่
เดี๋ยวก็ไปช่วยกันอย่างนี้เนาะ
ช่วยกันนะ
เอาแรงก่อน
เอาแรงกัน
อะไร
ถ้าเป็นอีสานนี่ต้องย้อนกลับไปเมื่อสามสิบปีที่แล้วครับ สามสิบปีที่แล้วก็จะเอาแรงกันแบบนี้แหละ
สองเพลงแบบเนี้ย
เออแบบนี้แหละผมว่าดีครับ
นะ
มือกันนี่บอกให้อีสานนะ
มือเอาเฮงว่ะ
ถ้าถ้าเป็นภาคอีสานสมัยย้อนกลับไปเมื่อสามสิบปีที่แล้วนี่คือไปช่วยกัน ลงแขกเขาเรียก
ลงแขก
ครับ
อันนี้
เหมือนกันนี่แหละ
ลงแขกก่อนมือ
ลงแขกบ้านไหนก็ไปช่วยกันนี่ครับ แป๊บเดียวครับ
สารไม่ว่าลงแขกเนาะ
จะเสร็จแล้ว
เอาแรงก่อน
เอามือ ทำแป๊บเดียวครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปเอาข้าวมาให้ นี่ก็ใกล้จะเที่ยงนะครับสิบ สิบเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วครับ เดี๋ยวจะเอากับข้าวมาให้
โน่เด้อ
กินครับ โอเคครับ ตอนนี้ เสร็จไปแล้วครับ นาห้าไร่ เสร็จไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เสร็จไปทางนู้น ทางนู้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เหลือหนึ่งงานสองงานสามงานสี่งาน เหลือสี่งานครึ่งครับ มันก็จะเป็นภูเขา
ไอ้อย่างเหรอ อ๋อ
ภูเขานะครับ ลึกเข้าไปข้างในนู่นภูเขา
ถ้าใส่เนยให้ยังบอกแล้ว
ทางนู้นก็เป็นภูเขาครับ
ไปแล้วเหรอ บ้านอยู่วะ
ตอนนี้พักกินข้าวอยู่ นะครับเดี๋ยวลุยต่อแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เสร็จแล้วครับ เหลือ งานสุดท้าย
น่าใส่ไอ้หลงละมุงนะ เออน่าใส่ไอ้ ว่าคนได้ได้เลย
กล้าเหลือแต่บางร้ายนะครับ ของเต็มเลย กล้า นะครับวันสามกระสอบ
โน่
สามกระสอบ
หอรู้
หาไร่ครึ่ง
ยังหอรู้
เหลือครับน่าสิวันประมาณสองกระสอบพอดี
หอรู้
แต่ว่ากันไปก่อนเป็นสามกระสอบ แต่ว่ากล้าเหลือทุกปีครับ
อยู่เรื่องอะไรกันเหรอ โอ้กินแล้วก็ได้ว่า
ใช้เวลามือหนึ่งหนึ่งหนึ่งมือพอดีครับมือหนึ่ง เมื่อวานถอนกาไถนาเมื่อวาน บรรยากาศดีครับบ่ค่อยมีแดดปานใด
แม่เนี่ยมันตันลงไปนะ
มันว่ามันม่วนมาได้
โอ้งานใหญ่
เนี่ยป้าผู้เสาเนี่ยเว้ยรัก
งานใหญ่กว่าหมู่ข้างหน้า
ที่ไหลเอาไปถม พันนาดูอ่อน
ตอนนี้
เออไปมองที่บุกลงเลย
บ่ายสามโมงครับ
เดี๋ยวว่าเนี่ยป้าผู้เสาอ่อน
บ่ายสามโมง อืม น่าสิใกล้สิแล้วล่ะประมาณบ่ายสี่โมงก็แล้ว บรรยากาศดีครับ ข้างในเพิ่นก็ ในภูเขาก็ฝนสิตกครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ นาดำ ใช้เวลา ทำอยู่ สองวันครับ อ๋อ กล้าเหลือ เดี๋ยวมีคนมาเอาต่อครับเพราะว่ากล้าเหลือ เราใช้ นาดำ ทั้ง ทั้งนี้วันนี้หน้าดำครับ มาซอยแห้งกัน เขางามงามเลยครับเดี๋ยว ช่วง ช่วงเขาที่มัน ออกร่วงแล้วเสียสีไทยเบิ่งอีก เขางามครับบรรยากาศดี เพิ่นดำแป๊บเดียวนึง คน มาซอยยี่สิบกว่าคนครับ การเฮ็ดนาแบบสมัยเก่าครับดำเอา บ่ได้ใช้สารเคมีหลาย เขางามงามครับ แต่ว่าบ่มีปลาครับในนา บ่ค่อยมีปลาคือบ้านที่อีสานบ้านเรา ผมว่าผมสิซื้อปลานิลมาปล่อยครับ มาปล่อยในไร่นานี่ ปลานิลเนี่ยมันบ่ มันบ่บืนหนีปาน บ่ค่อยบืนหนีคือจั่งเลี้ยง เลี้ยงปลาดุก คือจั่ง แล้วก็มันบ่มีปลาข่อนำ นี่มันสิกินปลาน้อย ว่าสิเอาปลานิลมาลงจัก สองพันตัว ในไร่นานี่ ก็ คันมันสิหนีไป หรือว่าสิมีคนมาลักก็ถือว่าทำบุญไปครับ สองพันบาทหรือสองพันตัวนี้ ก็ น่าสิได้เงินคืนอยู่ดอกครับ คันมันบ่ คันมันบ่ บืนหนี หรือว่าคนบ่มาลัก ไปกินก่อน ก็น่าสิลักบ่เบิดดอกเพราะว่า มีพี่ชายเพิ่นนอนอยู่เถียงนา เฝ้าอยู่ครับ หม้องนี้นะครับ แล้วก็ นานาเกี่ยวข้าวก็ว่าสิลองเอาว่าวมาขึ้นเบิ่งครับหม้องนี้ บ่เคยเอาว่าวมาขึ้นอยู่นี่จักเที่ยช่วงหน้าเกี่ยวข้าว เพราะว่า ลมอยู่หม้องนี้มันมีแต่ภูเขาล้อมเนาะ หม้องพู้นก็ภูเขา ข้างหลังนี่ก็ภูเขา ภูเขาอ้อมเบิดครับ ภูเขาสูงพร้อม อ่า บัดเวลาลมมามันสิเป็นลมหมุน เป็นลมหมุนซะส่วนมาก มันก็ เฮ็ดให้ว่าวบ่นิ่งเนาะ แต่ว่าข้าวงามครับ นี่ว่าสิเอา ปลานิลมาปล่อยไว้กลางกลางนี่ ไว้ไร่กลาง นะครับ แล้วมันสิกระจายออกไปเองดอก คันแม่นมัน มันบืนได้ ปกติแล้วปลานิลมันสิบ่ค่อยบืนหนีดอกครับ แต่ แต่ เผื่อมันบืนเนาะ ก็สิปล่อยไว้ทุกไร่ล่ะครับ แต่ว่าเน้นที่ไร่กลางใหญ่ใหญ่นี่ ไร่กลางใหญ่นะครับ เพราะว่า คันแม่นมันบืนหนีมันก็สิไปได้บ่ไกลปานใด นะครับ เพื่อที่จะ ให้มันอยู่ได้โดน สามเดือนเกี่ยวข้าวประมาณสามสี่เดือน มันน่าสิใหญ่ส่ำฝ่ามือแล้วนะครับ ก็ให้มันกินตามธรรมชาติใหญ่ส่ำใดก็ลองเบิ่งปีแรกนะครับ คันแม่นมันได้ผลก็สิ มาปล่อยทุกปีที่มีน้ำหลายหลายนะครับ เพราะว่าทางเหนือนี่หา หาปลากินยากครับ อ่ะถือว่าหาปลากินยากเลยแหละ นะครับ ผม ซื้อแหมา ได้ไปหาหว่านแค่ สองเที่ยนะครับ เที่ยแรก บ่อปลาที่ว่าหมู่ผมเป็นบ่อปลาของของหมู่บ้าน แต่ว่าไปสัมปทานลงปลาเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาไว้ขายเองนะครับ ก็ ถ้า เดี๋ยวว่านเที่ยนั่นล่ะหลายสุดเที่ยที่สองไปว่านเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ พอดีอันนี้ ปลาแม่น้ำ แม่น้ำวังบ่ นี่แม่น้ำปิงนี่เราบ่แน่ใจมันขึ้นมานะครับก็ได้ว่านอีกเที่ยหนึ่งสองเที่ยหนึ่งครับ ซื้อมาไว้สองสามปีแล้วแหนะ ถึงจะลงสองเที่ยนะ อ่า แต่ว่าข้างเทิงนั้นมันเป็นเขื่อนครับ เป็นเป็นเขื่อนเป็น เขื่อนกักน้ำบัด ไว้ปล่อยลงหน้าหน้านา เวลาน้ำบ่มีนะครับก็จะปล่อยน้ำลงมา ตามน้ำคลองที่ผมให้เบิ่งเมื่อวานนะครับ น้ำคลองคลองมือนะครับ ก็สิ พากันปล่อยเขานา กันช่วงไหนจะบ่มีน้ำนะครับเพราะว่าเขาจะมีน้ำทั้งเขื่อนอยู่ฝนตกลงมาเขาจะเก็บน้ำไว้ ทั้งเขื่อนครับก็สิปล่อยลงนา นะครับก็สิปล่อยเขานาแต่ว่าปีนี้พอท่านได้ปล่อยฮอดเขื่อนซ้ำ น้ำหลายครับ น้ำในนาเต็มแล้วนะครับ พอท่านได้ปล่อยฮอดเขื่อน ก็ ปีนี้อุดมสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้เป็น ไร่นาประมาณ สิบสิบเจ้าสิบกว่าเจ้าเนี่ยครับ ญาติพี่น้องกันเบิดครับแถวนี้ นะครับ มันสิมีบ่ค่อยหลายหรอกครับเพราะว่ามันมีแต่ภูเขาพื้นพื้นที่ส่วนมากของ ของจังหวัดนี่เป็นภูเขาเบิดครับอยู่โดยเฉพาะอำเภอเถิน ลำปางนี่นะครับมีภูเขาแถวสิประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กว่า นะครับ สิมี ที่ไปทำนาเนี่ยแค่ประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ผู้ใดมีนาเนี่ยคือเขาบ่เฮ็ดขายเขาก็เฮ็ดกินซื่อๆ นะครับเขาก็เฮ็ดไว้กิน ครับก็ มื้อนี้ก็ถือว่า แล้วเรียบร้อยครับสำหรับการเฮ็ดนามื้อมื้อมื้อนี้การลงนาดำนา ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านครับบ้านต่างๆวิธีการนี่คือ เขาสิมาซอยเรา เขาสิไล่มาจากปากเขื่อนครับ อ่าไล่มาจากปากเขื่อนพู้นนะครับ อ่าเฮ็ดนาทางบนก่อนแล้วก็เฮ็ดนาไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมาเรื่อยๆไหลลงไปฮอดพู้นครับลงไปฮอดข้างล่างพู้น <coughs> เจ้าใดถึงก่อนก็เฮ็ดไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับซอยกันไปเรื่อยจน จนฮอดนาหลังบ้านหลังสุดท้ายครับทางพู้นใกล้ๆหมู่บ้านครับก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดเขาสิเฮ็ดซอยกันไปเรื่อยๆจั่งซี้ทุกปีครับผม อ่าวัฒนธรรมบ้านเขาก็ซอยกันนะครับผม มื้อนี้ก็พามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนาของ อ่า คนเหนือครับผม เพิ่นก็เฮ็ดบ่คือคนอีสานบ้านเรานะครับ เพิ่นเน้นปลูกข้าว ไว้กินนะครับผมเพิ่นก็นาเพิ่นบ่หลาย จั่งนาบ้านหลังนี้ก็มีอยู่ห้าไร่ครึ่งนะครับ ห้าไร่ครึ่งนี่ก็เหลือเล้าซุปีครับ ห้าไร่ครึ่งนี่เพิ่นดำเอาแบบนี้ เพิ่นใช้ เพิ่นใช้ข้าวปลูกอยู่สามกระสอบ สามกระสอบนี่หว่านอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็เป็นกล้า ลกกล้ามาดำนะครับ เหลือกล้าบักหลายหนึ่ง ก็ถ้ามันสิเฮ็ดให้มันเหมาะสมเป๊ะเป๊ะพอดีก็สิประมาณสองกระสอบครับได้นาห้าไร่ครึ่งนะครับ แต่ว่าต้องเฮ็ดเหลือไปก่อนเพื่อ เพื่อมันขาดนะครับ ขาดเกินดีกว่าขาดครับก็เลยเฮ็ดเกินไว้ บางหั้นก็มีคนมาเอากล้าที่ว่ามันเหลือไปเฮ็ดนาเพิ่นต่อครับผม ก็ถือว่าแบ่งปันกันไปนะครับ แต่ว่าสองกระสอบนี่นะครับ ปีที่แล้ว อ่า นาห้าไร่ครึ่งนี่หม้องนี้ครับ ได้ข้าวร้อยห้าสิบกว่ากระสอบนะครับผม ถือว่าได้หลายครับ แต่มันนาหว่านน่าสิบ่ได้หลายส่ำนี้นะครับ นาดำนี่รวงมันสิใหญ่ รวงข้าวมันสิใหญ่ครับผม แล้วก็มันสิอุดมสมบูรณ์นะครับผม เกี่ยวง่ายพร้อมบ่ค่อยล้มนะครับผม ข้าวเสมอกันดีนะครับ ข้าวก็รวงใหญ่งามพร้อมนะครับ ได้ร้อยห้าสิบกว่ากระสอบครับปีที่แล้ว กินบ่ทันเบิดอยู่นะครับ ก็เฮ็ดใหม่อีกแล้วนะครับ ก็ อ่า ถ้าแม่นทางอีสานบ้านเราก็สิ เพิ่นก็สิเฮ็ดแล้วก็ขายเนาะ ขายมาใส่มาให้ค่ารถค่าปุ๋ย ค่ายา ค่าจ้างคนนะครับผม ก็เหลือก็เฮ็ดกิน บางคนบางบ้านก็บ่เหลือก็ อ่า สมมุติว่าบ้านผมเองนะครับ บ้านผมเองนี่ก็มีนาอยู่ แต่ก่อนสมัยอั่นผมเป็นเด็กน้อยพ่อเลามีนาอยู่ร้อย ร้อยกว่าไร่ครับผม มีลูกแปดคนนะครับ ลูกแปดคนก็แบ่งแบ่งแบ่งกันแล้วก็ขายพร้อมนะครับ ช่วงที่ว่า อ่า พี่ชายเข้าโรงบาล ขายให้พี่ชายแหน่ ขายนั่นให้แหน่ ขายนาให้คนที่ว่าเพิ่นแตกครัวไปแล้วเพิ่นบ่มีนานำแหน่ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าไร่ หกสิบกว่าไร่นะครับ แบ่งแปดคนเนาะ ก็ลดหลั่งลงมาเรื่อยๆนะครับ อนาคตข้างหน้าไปนาสิเริ่มน้อยลงนะครับ เพราะว่าคนเริ่มหลายขึ้นก็สิแตกไปหาครัวนี่แบ่งไปเรื่อยๆแบ่งไปเรื่อยหรือว่าขายไปเรื่อยก็สิเบิดไปนะครับ แต่นาบ้านเขานี่นี่มีลูกอยู่สาม สามคนนะครับ นาห้าไร่ครึ่งแต่เพิ่นบ่แบ่งครับ เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดนำกัน กินนำกันครับ เล้าเดียวนะครับผม กินนำกันนะครับผม ก็ ก็เพิ่นก็เป็นมาจั่งซี้ตลอดนะครับ ก็ผมก็สิได้มาเฮ็ดกับเพิ่นนี่ล่ะครับ ก็มาลง อ่า คลิปดีดีเกี่ยวกับการ อ่า เฮ็ดนาสมัยแบบสมัยเก่าของคนทางเหนือครับผม ซึ่งอีสานบ้านเราก็น่าสิบ่ค่อยมีวิธีนี้แล้วนะครับ วิธีดำนาแบบนี้อาจสิมีเป็นบางหม้องนะครับผม ก็ถือว่าคันแม่นกลับมาใช้วิธีเก่าได้ก็ถือว่าดีครับแบบดำเอา แต่ว่าที่ที่เปลี่ยนเป็นระบบหว่านส่วนมากก็เนื่องจากว่าน้ำมันบ่พอเนาะ น้ำมันบ่พอก็เลยหว่าน เพราะว่าการดำแบบนี้คันบ่มีน้ำเลยมันก็ดำยากเนาะครับเนาะ ผมเคยดำอยู่แบบบ่มีน้ำนี่ ใช้อันนี้ ไม้แหลมๆเสียบ เสียบเอาครับ เสียบเสียบเสียบแล้วก็เอาข้าวลงนะครับ แล้วก็ต้องรอน้ำมา เอาน้ำมาใส่ให้ข้าวมันงามนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขนาดมันบ่ค่อยมีแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นวิธีหว่านนะครับผมครับเปลี่ยนอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ แต่ว่าทางนี้เขาน้ำอุดมสมบูรณ์เพราะมีภูเขาหลายฝนตกดูฝนตกหลายนะครับ ตกแทบซุมื้อเลยนะครับผม ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับผม แต่ว่านาเขามันน้อย ครับผมเขาก็เลยบ่ได้เฮ็ดขายเน้นเฮ็ดกินอย่างเดียวครับผม มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว โอกาสดีๆสิลงคลิป ดีๆให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับผม มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดสนูวาวนะครับผม อ่าก็ บ่ได้เฮ็ดวาวนะครับผมบ่ได้เฮ็ดวาวส่งพี่น้องนะครับก็ มาเผยแพร่คลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับการเฮ็ดนานะครับผม ก็ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมครับผม ครับ ฝนกำลังรินครับแดดออกฝนริน เอาไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณครับ